สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของ Nice mini channel นะคะ วันนี้ก็ ไนจะพาทุกคนมากินราดหน้าหมี่กรอบนะคะ ก็เป็นราดหน้าหมี่กรอบ ทะเลนะคะ ก็จะมีกุ้งมีปลาหมึก แล้วก็มีตับ มีผัก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ น้ำซุปอร่อยอร่อยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยเนาะ ถ้าใครหิวข้าวนี่ ดูไนกินไปก่อนได้นะคะ โอเค ไนไม่รอแล้วนะทุกคน ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ของอร่อยอยู่ต่อหน้า รีบกินนะทุกคนนะ ไป อืม ร้อนๆเลยทุกคน อืม มีกรอบ อืม หอม อืม อืม เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงสักหน่อย เพิ่มรสชาตินิดนึง อ่า ใส่พริกลงไป ใส่น้ำส้มลงไป เพื่อรสชาติที่กลมกล่อม และมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน มา คนให้เข้ากัน อืม ราดหน้ายั่วๆจ้า อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ยั่วนะคะ อันนี้ กินให้เห็นจริงๆเลยเนี่ย อืม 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 เส้นมันกรอบมากเลยทุกคน อือหือ อื้อหือ ไม่หมดให้มันรู้ไป อร่อยขนาดนี้ อืม อื้อหือ ถือว่าเป็นมื้อเที่ยงได้นะทุกคน นี่ก็จะสิบโมงแล้วอะ ข้าวเช้าของไนท์เอง อ่า หลายคนก็อาจจะกินเป็นข้าวเที่ยงได้นะคะ เมื่อคืนบ้านใครฝนตกมั่งเอ่ย อืม กุ้งนะทุกคนกุ้ง อืมน้ำลายไหลกันหรือยังเนี่ย คนกินยังน้ำลายไหลแล้วนะ อืม แล้วคนดูจะขนาดไหนเนี่ยอืมช่วงนี้ฝนตกบ่อย ช่วยกันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จากความห่วงใยจากไนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวจะไม่สบาย กินหมดเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าจะกินไม่หมดนะเนี่ย อื้อหือ ปลาหมึกชิ้นสุดท้าย มาเข้าปากกันเลย อืม อ๋อ อืม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของไนท์ทำคลิปต่อไปนะคะ ฝากดูให้จบด้วยนะคะ อย่าลืมไนท์นะคะ ฝากดูไนท์ด้วย ฝากไนท์ไว้ ใน ความคิดถึงของทุกคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไนท์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย